สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review ครับ ในมือผมนี้นะฮะคือ iPhone 12 นะฮะ แน่นอน สี่จี ห้าจี นอกบ้านเขาใช้งานได้อยู่แล้ว แต่ในบ้านเรานะฮะที่มีเน็ตแรงระดับ พัน เมกหรือหลายร้อยเมกก็ตามนะครับ จะปล่อยผ่าน Wi-Fi หก ให้เขาใช้งานได้เนี่ยใช้เราเตอร์รุ่นไหนดี ถ้าใครยังไม่มีในดวงใจนะฮะวันนี้เนี่ยเรามี หนึ่ง รุ่นนะครับที่จะมาทดสอบกันก็คือตัวนี้ครับ ASUS RT AX ห้าสิบห้า นะครับบนมาตรฐาน เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย เป็น Dual Band นะครับ คือพูดง่ายๆว่าจะเป็นอุปกรณ์เก่าใหม่นะครับ A B G N A C X เนี่ยเขาสามารถที่จะใช้งานได้หมดเลยนะครับ โดยที่ในตัวของตัวเขาเนี่ยยังมี Smart Connect นะครับที่สามารถใช้เชื่อมต่อชื่อเดียว ใช้งานได้ทั่วบ้านแบบอัตโนมัตินะครับ จะจับคลื่นไหนจะจับอย่างไรเนี่ยทำงานได้แบบ auto เลยทีเดียวนะครับ และดีไซน์ของตัวเครื่องเรามาดูกันนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีความผสมผสานระหว่างความเรียบหรูและ gaming นะครับ ที่ด้านหน้าเนี่ยคุณจะเห็นเลยนะครับว่าเขาจะเป็นผิวดำเงาแบบ glossy นะครับ โดยที่จะเป็นเส้นทั้งขวางทั้งแนวตั้งมานะครับ แล้วก็คาดด้วยสีแดง สอง เส้นแบบนี้นะฮะ ซึ่งให้อารมณ์ gaming นิดๆนะครับ พร้อมกับโลโก้ ASUS WiFi หก ที่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ เสาสัญญาณที่มีมาให้นะครับเป็นแบบสี่เสานะครับ ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะ ซึ่งแบ่งเป็น สอง เสารับนะครับ และก็ สอง เสาส่ง มี capacity มากกว่าเดิมถึง สี่ เท่าครับ เมื่อเทียบกับ Wi-Fi เอ ซี นะครับ ด้านหลังให้มาเป็นทั้งพอร์ต LAN นะครับ Gigabit LAN สี่ พอร์ต และ Gigabit WAN หนึ่ง พอร์ตครับ ปุ่ม Reset ดับเบิลยู พี เอส อยู่ตรงนี้ ปุ่ม Power มีให้ใช้งานนะครับ ช่องระบายความร้อนนะครับที่ด้านหลังและด้านหน้าครับ มีไฟ แอล อี ดี Notification มาให้ทั้งหมด ห้า ดวงนะครับ แต่ว่าจะไม่มีช่องระบายความร้อนด้านข้างนะครับ รวมถึงการแขวนผนังก็จะไม่มีใส่มาให้สำหรับ ASUS WiFi 6 Router รุ่นนี้ครับ และที่กล่องนะครับเขาก็จะมีการอธิบายให้เราฟังครับว่าเราเตอร์รุ่นนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ มาเราจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันครับ ที่ด้านหน้านะครับ ตรงที่เป็นวงวงสามวงนี้นะฮะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ เอ ไอ Mesh นะครับทำงานเป็น Mesh Network ได้เป็นโครงข่ายได้ครับ เอ ไอ Protection Lifetime Free Security ครับ ว้าว แล้วก็ตัวของ Wi-Fi Next Gen นะครับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็กซ์ หรือ Wi-Fi หก นั่นเอง โดยที่ ซี พี ยู ที่เขาใช้นะครับ เป็นแบบ Quad Core ซี พี ยู Clock Speed ที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ และยังมี โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ นะครับ Wi-Fi หก ที่ผมบอกไปเลย พลิกมาที่ด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะมีการขยายความให้มากขึ้นครับ อย่างที่บอกไปฮะว่าทำเป็น เอ ไอ Mesh ได้นะครับ support กับเราเตอร์รุ่นที่รองรับจาก ASUS นะครับ และก็ตรงนี้ Lifetime Cloud Based Security นะครับ Power by Trend Micro ด้วยอ่าอันนี้เจ๋งนะครับ ใช้งานได้ไปเลยฮะแบบ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด ฟรีๆนะครับ เนี่ยมันจะมีการตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้บล็อกอะไรนะครับ เช่นบล็อกสื่อผู้ใหญ่นะครับ บล็อกเรื่องเกม บล็อกเรื่องผิดกฎหมาย การพนันอะไรแบบนี้เนี่ย สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ เป็นเหมือนกับ parental control นะเออ ได้ในตัวของเราเตอร์เลยนะครับ ในส่วนความแรงนะครับ ก็เป็นมาตรฐาน เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สูงสุดเนี่ยที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ วิ่งได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต per sec นั่นเอง ก็เรียกว่าใครที่จะทดสอบการใช้งานนะครับ ว่ามันใช้กับอินเทอร์เน็ต พัน เมกได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราไปทดสอบพร้อมๆกัน ผมปิด Smart Connect นะครับและเชื่อมต่อผ่านคลื่น เอ็กซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ไปทดลอง Speed Test กัน ไปครับ ว้าว speed ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เน็ตพันเมกวิ่งไป แปดร้อย ไปปลายฮะ เกือบเกือบเก้าร้อยนะครับ ซึ่งถ้าผ่านสายแลนนะครับ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะได้แค่ประมาณสัก เก้าร้อยห้าสิบ เต็มที่เลยนะ ผมว่าผมพอใจกับ speed ระดับนี้ เดี๋ยวเราลองย้ายเราเตอร์ไปไกลๆนะครับ แล้วลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้นะครับผมย้ายเราเตอร์ไปไกลประมาณสักเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะครับ ลองทดสอบ speed อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเท่าไหร่ครับ iPhone 12 นะครับ เครื่องนี้ สิบสอง mini สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max นะครับ รับ Wi-Fi ได้เหมือนกันเลย อ่า อันนี้อาจจะใกล้เคียงกับการใช้งานเป็นจริงมากขึ้นนะครับ ก็คือระยะห่างสักประมาณ สอง เมตรเนี่ย ก็จะได้ speed ที่ประมาณนี้ครับ ทดสอบกันนะครับกับ Apple MacBook Pro Chipset Apple เอ็ม วัน นะครับ ซึ่งรองรับ Wi-Fi หก อยู่แล้ว speed ที่ออกมาได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก แปดร้อย กว่านะครับ เน็ตผม หนึ่งพัน เมกนะครับ แปดร้อย ไปปลายๆเกือบ เก้าร้อย นะครับ ถ้าเสียบสายแลนเนี่ยผมจะได้ประมาณสัก เก้าร้อยยี่สิบถึงเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะ นี่นะครับคือการรับได้ของตัวนี้นะครับ จะรับได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีครับ คราวนี้จะขอทดสอบกับคลื่น Wi-Fi เอ ซี บ้างนะครับ ตัวนี้เป็น iPad Air Gen สาม นะครับ แม้จะเป็น เอ ซี นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าความเร็ววิ่งมานี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ได้ประมาณ หกร้อย กลางๆนะครับ ลองดูคลิปบน iPhone 12 นะครับ โดยเป็นผ่าน YouTube เอช ดี นะครับ นี่นะ กดปุ๊บคือมาปั๊บเลย ไม่ต้องรอโหลดใดๆทั้งสิ้น หรือจะเป็น อาร์ วี นะครับ ก็จะเห็นว่า ping เขียวนะครับ frame rate เต็ม ping เนี่ยแค่ หก millisec เท่านั้นเองนะครับ น้อยมากๆเลย เล่นได้แบบลื่นไหลสุดๆไปเลยนะฮะ อัปโหลดผม สองร้อย นะครับ ก็ถือว่าวิ่งสุดอยู่แล้วแหละ เมนูการตั้งค่าต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายและ make sense ดีครับ สำหรับ power user นะครับ ที่ต้องการ config มากขึ้นนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว general ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ดู network map ได้นะครับ ปรับเป็น guest network ได้นะครับ จะเปิดปิดอย่างไรเนี่ย ก็มีให้เลือก หรือจะเป็น เอ ไอ protection นะครับสำหรับการใช้งาน network protection หรือว่า parental control ปรับได้จากตรงนี้นะครับ คิว โอ เอส สามารถเลือกได้นะครับว่าคุณจะ shape ความเร็วส่วนใดหรือเปล่านะครับ จะเป็นแบบ adaptive ก็ได้นะครับ เป็นแบบ automatic setting หรือว่า manual setting นะครับ ปรับเป็น megabit ต่อวินาทีได้ตามที่เราต้องการเลย ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการ setting แบบง่ายๆ แบบรวดเร็วนะครับ ก็อยากเน้นด้านไหนนะครับ เน้นด้านเกมนะครับ web surfing นะครับ กดได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมี work from home ด้วยนะครับ ถือว่าอัปเดตแบบใหม่สุดๆไปเลย Wireless นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าได้ตามปกตินั่นแหละ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราปรับเป็นคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ เอ เอ็กซ์ แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถปรับ bandwidth width นะครับ ได้แค่ แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์อยู่ดี ไม่มี หนึ่งร้อยหกสิบ ให้เลือกนะครับ แต่จากผลทดสอบความเร็วที่ผมทดสอบให้คุณดูเนี่ย ผมว่ามันก็ค่อนข้างน่าพอใจแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นดอกจันที่บอกไว้เฉยๆแล้วกันครับ การเข้ารหัสนะครับ มี ดับเบิลยู พี เอ สาม มาให้ใช้งาน แล้วก็การ setting เพิ่มเติมต่างๆนะครับ ก็เป็นตามสไตล์ของเราเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้าง setting ได้ง่ายครับ interface สวยงาม make sense นะครับ ประมาณนี้เลยครับ มี System Log ให้ใช้งานด้วย ว้าว ครบเลยนะฮะ ว่าจะเป็น General Log นะครับ Wireless Log Routing Table Port Forwarding Connections บอกหมดเลยนะครับ
และพิเศษสำหรับลูกค้า ASUS เมื่อซื้อ ASUS WiFi หก เร้าเตอร์ รุ่นที่ร่วมรายการ รับฟรีบัตรกำนัลมูลค่า ห้าร้อย บาท รายละเอียดเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ของแถมมีจำนวนจำกัดนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับเราเตอร์ตัวนี้ครับ ASUS RT-AX ห้าสิบห้า ครับ บนมาตรฐาน เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ต้องบอกว่าจะใช้กับ เอ ซี ก็ได้นะครับ กับ X ก็ดี ราคานี้จับต้องได้ไม่ยากเกินไป สนใจสั่งซื้อนะครับ หรืออะไรเพิ่มเติมต่างๆ สามารถดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ผมพัดจาก 3PAT Review ลาไปก่อนครับ เจอคลิปหน้าว่าจะเป็นเราเตอร์รุ่นใดจาก ASUS สวัสดีครับ